1-1ครับผมตอนนี้ เจ้าเอเสิร์ฟพี่โก้ยกขึ้นมาดูทางด้านของพี่เน่งตียังอยู่เจ้าเอยกขึ้นมาว่าไงเฮ้ยปักเข้าไป โอ้ย ฝั่งเจ้าเอนี่ข้ามหัวอย่างเดียวพี่เน่งก็ข้ามหัวอย่างเดียวเช่นกันครับผมตีมายังอยู่เจ้าเอยกขึ้นมา ปักเข้าไปเอ้ายังหยอดยังเกี่ยวได้ยกขึ้นมาเฮ้ยปักเข้าไปนี่แหละครับหัวโคราช โคราชครับผมลูกนี้เสิร์ฟมายังอยู่ครับผมลูกนี้เจ้าเอ ปักเข้าไปโอ้โห เอขายาวจัดไปครับผมสำหรับพี่แจ้ครับผมเนี่ยครับเป็นเหลี่ยม ก็ถือว่าเหลี่ยมนี้เนี่ยครับได้สู้แล้วครับผมสำหรับพี่เน่งเอ้าว่าไงลูกนี้ยังไม่เสียข้ามหัวแปะข้ามมายังอยู่เจ้าเอยกขึ้นมาไกลไปนิดสับโดนเจ้า โอ้โห เอาละครับสำหรับท่านที่รับชมอยู่เนี่ยครับผมอย่าเพิ่งหนีไปไหนครับผมเนี่ยครับแชร์ไปครับผมเนี่ยครับ
นักกีฬาเล่นต่อไป
เจ้าเอจากร้อยเอ็ดครับผมแชร์ไปขอบพระคุณครับผมฝั่งนู้นโคราชนะพี่อ๋อยกขึ้นมาดูพี่เน่งตี นี่แน่ตีเลือกได้ครับผมสำหรับพี่เน่ง นะครับโคราชเสิร์ฟครับผมลูกนี้จะไปไหนเจ้าเอหนึ่งเจ้าเอสองเอาไก่ครับผมลูกนี้โอ้โห ลากไม่เข้าครับผมขอบพระคุณครับผมสำหรับพี่เจี๊ยบ <laughs> ฝั่งนู้นแหละครับผมเชียร์ให้กำลังใจเท่ากับโคราช เจ้าเอจะไปไหนครับผมลูกนี้ไกลแต่ยังได้ปักเข้าไปเอาติดเกี่ยว ยกขึ้นมาปักเข้าไปเอายังอยู่โอ้โห เอาละครับ ตอนนี้นี่โคราชนี่ถือว่า3คนนี่ได้แน่นนะครับเนี่ยถือว่าหัวอย่างเดียวนะครับผมโคราชเนี่ยก็เป็นพี่เน่งข้ามหัวอย่างเดียวเช่นกันนะครับผมเสิร์ฟมา ไก่พินิจครับผมลูกนี้เจ้าเอว่าไงครับผมลูกนี้ตีโอ้โหยังอยู่ ยกขึ้นมาปักเข้าไปโอ้โห แต้มอยู่ที่4-3ครับผมโคราชนำ นะครับผมโคราชเนี่ยเป็นพี่อ๋อเสิร์ฟครับผมเสิร์ฟมาเจ้าเอยังอยู่ครับผม ยกขึ้นมาดูจังด้านของร้อยเอ็ดโอ้โห ลูกนี้ว่าไงครับผมดุลพินิจของกรรมการ ลูกนี้ดุลพินิจของกรรมการครับผม
โคราชได้แต้มครับ
ลูกนี้ถือว่าออกครับผม หนีไปเป็น5-3ครับผมสำหรับพี่อ๋อ เสิร์ฟมาทางด้านเจ้าเอเอ้าลูกนี้ออกครับผมแหม่ลูกนี้ออกชัดเจนออกเยอะใช่ครับผมว่ากันไปครับผมแชร์ไปได้ครับผมห้ามแชร์ลงกลุ่มคนตาบอดกับคนหูหนวก ยกขึ้นมาดูทางด้านของโคราชนี่แน่ โคราชครับผมแม่ก็ถือว่า3คนนี่เกมรับเนี่ยก็ถือไปครับผมสบันยาวชัดเจนขอบคุณครับผม เจ้าเอครั้งที่1เจ้าเอครั้งที่2ไอ้เอ้าโอ้โห3-5ครับผมตอนนี้ร้อยเอ็ดตามโคราช ร้อยเอ็ดเสิร์ฟพี่เน่งเปิดเอาครับพี่อ๋อยกขึ้นมาไกลพินิจเป็นโอ้โห ย ขาวคือไปกินกระเทียมใช่ครับผมสำหรับพี่เก่งเนี่ยก็มาจากขอนแก่นเมื่อคืนเจ้าเอลาก เข้าไม่เข้าอ้าวโดนเกี่ยว ยกขึ้นมา ปักเข้าไปออกครับผมโอ้โห เจ้าเอร้อยเอ็ดต่อ 3-1 เอ้ายังอยู่ยกขึ้นมาพี่เน่งปักเข้าไปเอ้าโอ้โห โคราชสู้ๆขอบพระคุณครับนี่แหละครับให้กำลังใจโคราชสงขลาชัดเจนขอบพระคุณครับผม โคราชเสิร์ฟเจ้าเอ1ร้อยเอ็ด2ปักเข้าไปหยอดเอาติดเกี่ยวโดนไม่โดนปักเข้าไป นี่แน่หยอดเลยหยอดเลย แม่หยอดใช่ไหมครับแบบนี้ครับผมแม่โคราชสู้ๆแต้มตอนนี้แต้ม6-3ครับผมแม่ โคราชเสิร์ฟมาครับผมร้อยเอ็ด1ร้อยเอ็ด2ร้อยเอ็ดปักเข้าไปเอาติดเกี่ยวยังอยู่ โอ้โห สวยงามยังได้เจ้าเอร้อยเอ็ด1 2ปักเข้าไป โอ้โห นี่แหละครับเจ้าเอ แม่ เจ้าเอเสิร์ฟอ้าวยังอยู่โคราช1โคราชครั้งที่2โคราชปักเข้าไป โอ้โห นี่แหละครับโคราชครับผม เสิร์ฟมายังอยู่เจ้าเอลากเข้ามาไก่บิดตียังอยู่อีกแล้วครับผมโคราชเอ้าสันแบ็กเอ้าข้ามหลังเท้าเสียครับผมแม่ <laughs> สนามบุรีรัมย์ครับผมเจ้าเอต่อ 3-1พี่อ๋อยกขึ้นมาดูทางด้านของโคราชยังอยู่โอ้โห พี่อ๋อเสิร์ฟมาเจ้าเอ1ร้อยเอ็ดครั้งที่2จิกเข้าไปนี่แน่นี่แหละครับหัวร้อยเอ็ดก็มีแม่3-6ครับผมร้อยเอ็ดตาม โคราชครั้งที่2ยกมาดูโคราชปักเข้าไปยังโอ้ย อย่าผมแม่คนมานั่งข้างๆเจ้าเอครั้งที่2ว่าไงเฮ้ยจิกเข้าไปนี่เนี่ยหัวร้อยเอ็ดครับผมโอ้โห คู่นี้เป็นทางด้านของเอร้อยเอ็ดครับผมต่อ 3-1ไม่เป็นไรครับผมลูกนี้ยกขึ้นมาแม่เจ้าเอลงเวครับผมแม่ดอกนี้ครับผม โอ้โห โคราชเสิร์ฟมาเจ้าเอ1โอ้โห ลูกนี้นี่ทางด้านลูกเสิร์ฟนี่ที่ว่าเสิร์ฟค่อนข้างดีครับผมแม่ นี่7-3ครับผมโคราช นั่นคือพี่อ๋อเสิร์ฟมาเจ้าเอครั้งที่1เจ้าเอครั้งที่2เฮ้ยจึกเข้าไปโอ้โห แม่แกสวนด้วยเข่าครับดอกนี้ครับ <laughs> เสิร์ฟไป โคราชครั้งที่1โคราชครั้งที่2โคราชปักเข้าไป โอ้โห สำหรับหลวงพี่ มาดูเจ้าเอร้อยเอ็ดครั้งที่2ครั้งที่3เจ้าเอปักเข้าไปโอ้โห แม่อยากเห็นหลวงพี่มาตีกับพี่หนึ่งเหลือเกินครับผม FC เสื้อแดงโคราชจัดไปครับผมขอบพระคุณครับอ้าวโอ้ ประยุทธ์เตะยังครับประยุทธ์ไม่มีเตะไม่ต้องถามครับ <laughs> มาดูเจ้าเอครับผมตอนนี้เอาโคราชครั้งที่สองครั้งที่สามเอาโอ้โห แม่พี่เน่งแกกระโดดหลอกครับผม โอ้โหโคราชเสิร์ฟมาเจ้าเอครั้งที่หนึ่งร้อยเอ็ดครั้งที่สองปักเข้าไปโอ้โหอยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่อ้าวยังได้เฮ้ยปักเข้าไป ออกลูกนี้แม่ นี่เป็นเหลี่ยมข้ามหัวเจ้าเอเสิร์ฟ อ้าวแย่งกันหรือเปล่ายกขึ้นมาโคราชปักเข้าไปยังอยู่ เจ้าเอจะแต้มหรือไม่แต้มปักเข้าไปยังอยู่ไหมเจ้าเอโดนหรือไม่โดนเฮ้ยปักเข้าไป โอ้โห ดูตะกร้อดีกว่า ร้อยเอ็ดครั้งที่หนึ่งครั้งที่สอง ปักเข้าไป โอ้โห
เปลี่ยนทรง
ขอบพระคุณครับผมท่านที่ให้กำลังใจนักกีฬา ดูโคราชครับลูกนี้ครั้งที่สามปักเข้าไปโอ้โห เจ้าเอร้อยเอ็ดต้องล็อกร้อยเท่านั้นเจ้าเอร้อยเอ็ดครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเฮ้ยปักเข้าไป นะครับผมจอมเดินสาย ตอนนี้ต่อหกขากับสองขาแล้วครับผมตอนนี้ยกขึ้นมาปักเข้าไปได้แต้มหรือไม่ได้แต้มเจ้าเอร้อยเอ็ดปักเข้าไปโอ้ยังเกี่ยว ยกขึ้นมา ปักเข้าไปยังอยู่ เจ้าเอร้อยเอ็ดเฮ้ยปักเข้าไปยังอยู่ ยกขึ้นมาเฮ้ยปักเข้าไป โอ้โห นี่แหละครับแม่อย่างที่บอกครับผมโอ้โหโคราชนี่หกขาครับผมแม่ส่วนสองขากับหกขาจะไปไหนครับผมตอนนี้เจ้าเอหนึ่งครั้งที่สองจึกเข้าไป โอ้โห ต่อโหดแท้จัดไปครับผม เจ้าเอเสิร์ฟว่าไงครับผมลูกนี้โคราชยกขึ้นมา ปักเข้าไปโอ้โห นี่เสิร์ฟมาเจ้าเอครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองจึกเข้าไปโอ้โห เจ้าเอนะครับแม่นี่แหละครับนักสู้พันข้าวเหนียวนั่นคือเจ้าเอนะครับผมขอเดิมพันครับผมเสิร์ฟข้ามมา โคราชยกขึ้นมาดูทางด้านของโคราชปักเข้าไป โอ้โห <coughs> ดูทางด้านเอร้อยเอ็ดยกขึ้นมาปักเข้าไปโอ้โห นี่แหละครับนักสู้พันข้าวเหนียว ตอนนี้แต้ม4-7ครับผมเสือไปว่าไงโคราชยกขึ้นมาโคราชเฮ้ยปักเข้าไปเอายังอยู่ ยกไป เฮ้ยปักเข้าไปยังอยู่ ยกมาเฮ้ยปักเข้าไปยังอยู่ ยกมาเฮ้ยปักเข้าไปโอ้โห แม่มันจริงๆครับผมโอ้โหลูกนี้ ต่อ3-1แม่ดูหนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามจิกเข้าไป นี่แหละครับเจ้าเอร้อยเอ็ดแน่ เสิร์ฟไปครับผมเอาลูกนี้หลุดไม่หลุดพี่เน่งตักเข้าไปยังโอ้โห แม่ลูกนี้นี่ ฝักเสิร์ฟมาเจ้าเอครั้งที่หนึ่งครับผมร้อยเอ็ดครั้งที่สองปักเข้าไป นี่แหละครับแม่เจ้าเอร้อยเอ็ดครับผมแม่มีโอกาสอยากพักให้พี่แจ้เหลือเกินยกขึ้นมาว่าไงลูกนี้ดูโคราชเฮ้ยปักเข้าไปโอ้โหเฉียดนิ่มๆครับผมแม่ นี่แหละครับอย่างที่บอกครับผมแม่หกขานี่มันเลือกลงได้ครับผมปากไงโกโก้โคราชเสิร์ฟมาโอ้โหเจ้าเอบอกเสิร์ฟมาเลยแบบนี้เฮ้ยปักเข้าไปเอายังอยู่ยังอยู่เฮ้ย เอายังอยู่เจ้าเอหนึ่งปักเข้าไปเอายังอยู่โอ้โห แม่พญาจ้อยมีเหลี่ยมเตะไหมมีเตะครับผมเหลี่ยมต่อไปครับผมสำหรับพี่จ้อยกับเจ้าทิมลงเตะครับผมผมจะเป็นคนพาก <laughs> ยกขึ้นมาโคราชปักเข้าไปโอ้โห ลงเวครับผมสำหรับเจ้าเอดอกนี้ครับผมแม่ ขาโกโก้เสิร์ฟมาเจ้าเอครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองจิกเข้าไปโอ้เจ้าเอตีหลุดครับดอกนี้ครับผมโอ้โห แม่ยังไม่กินครับผมแม่หวานใจครับผมแม่ห่วงใยเหลือเกินอากะหกขานี่คือโคราชสองขานี่คือร้อยเอ็ดครับผมร้อยเอ็ดหนึ่ง ครั้งที่สองเฮ้ยปักเข้าไป แม่ ไปครับผมขอบพระคุณครับผมสำหรับท่านที่รับชมมาดูโคราชครับผมลูกนี้ปักเข้าไปโอ้โห แม่ ดูทางด้านร้อยเอ็ดเจ้าเอเฮ้ยจิกเข้าไปโอ้โห แม่เจ้าเอนี่เสียดายครับลูกนี้ครับผมยังว่าแล้วครับผมแม่ใจไม่ดีแล้วครับผมให้กำลังใจนักกีฬาครับผมนี่9-4ครับผมโคราชนำแล้วครับผมตอนนี้นำเยอะเจ้าเอร้อยเอ็ดโอ้โห เสียครับผมลูกนี้ โอ้โห ถ้าสภาพแบบนี้นี่ไม่ต้องพูดกันแล้วครับผมแม่เกมอย่างที่บอกแล้วครับผมแม่หกขาแล้วครับผมนั่นคือโคราช ผมว่ากันไปครับผมสำหรับพี่แจ้ ดูทางด้านร้อยเอ็ดไม่มีอะไรแน่นอนครับผมปักเข้าไป นี่แน่ <laughs> เจ้าเอร้อยเอ็ดเสิร์ฟพลิกเน็ตแต่ว่ายังอยู่ครับผมยกขึ้นมาปักเข้าไปโอ้โห ให้กำลังใจโคราชนะก็ให้โคราชสู้ๆนะครับผมให้กำลังใจทั้งสองฝั่งครับเจ้าเอโคราชโอ้โหโคราชเกี่ยวได้ครับลูกนี้ ยกขึ้นมาปักเข้าไปโอ้โหยังอยู่เจ้าเอยกขึ้นมาเฮ้ยจิกเข้าไปอ้าวยังอยู่เสีย โอ้โห ไอ้ละครับผม4-10ครับผมตอนนี้ โคราชยกขึ้นมาดูทางนั้นตียังอยู่ ยกขึ้นมา ตียังอยู่ยังอยู่แหม ลูกนี้จังหวะสามไม่ต้องเป็นตัวข้ามต้องเป็นพี่เน่งเท่านั้นครับผมแหม พี่เน่งเนี่ยก็ตียังไม่พลาดนะครับสักลูกดูทางด้านโคราชยกขึ้นมาพี่เน่งตีนี่ นี่นะครับ หัวพี่หนึ่งครับผมแม่ถือว่าตีเลือกได้นะครับผมเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกแล้วครับผมนอกจากไอคิวไหวพริบปฏิภาณนี่ ตอนนี้แต้ม10-5ครับผมพี่โก้เสิร์ฟมาเจ้าเอ1 2ตีโอ้โหว่าไงข้ามหัวแปรครับผมเสียครับผมลูกนี้
เปลี่ยนส่ง
แม่ชัดเจนครับผมร้อยแต้ม5-10ครับผม เจ้าเอร้อยเสิร์ฟ ดูโคราชยกมาจังหวะที่3ปิดเกมนี่แหละครับเป็นหัวของทางด้านโคราชนะครับผมแม่ก็ถือว่าได้เปรียบครับผม เสิร์ฟโอ้แม่ แต้ม5-10ครับผมตอนนี้เจ้าเออ้าวว่าไงเอา ละครับ เจ้าเอครับผมได้มาอีกหนึ่งแต้มจากการไม่เข้าใจกันของฝั่งโคราชครับผมแม่นี่แหละครับผมบัตรเติมเงินหมดหรือเปล่าร้อยเอ็ดเสิร์ฟพี่โก้1พี่โก้2พี่เน่งตีออกเอาแล้วครับ แม่ใครเชียร์เจ้าเอครับผมส่งเสียงมา ร้อยเอ็ดครับผมขอบพระคุณครับผมเอสู้ๆจัดไปครับผมโคราชครั้งที่1โคราชครั้งที่2ปักเข้าไปโอ้โห นี่แหละครับตัวทำทางด้านของพี่เน่งนี่ก็ถือว่ายังทำไม่พลาดนะดูพี่อ๋อเสิร์ฟครับผมลูกนี้โคราชเสิร์ฟเจ้าเอยังอยู่ เจ้าเอครั้งที่2จิกเข้าไป นี่แน่เอาแล้วครับถูกใจกองเชียร์ เตะตามบอลไม่ทราบครับผมคนละรายการ ดูโคราชกับทางด้านร้อยเอ็ดครับผมตีออกโอ้โห คนภาคมันครับขอบพระคุณครับผมแต้มเจ้าเอนี่คือ8-10ครับผม โคราชครั้งที่1โคราชครั้งที่2พี่เน่งตีโอ้โห10-8ครับผมตอนนี้โคราชนำร้อยเอ็ดครับผม จะไปไหนครับลูกนี้ โคราช ปักเข้ามาโอ้โห ไม่ข้ามครับผมผ่านมอนินี้จัดไปครับผมขอบพระคุณครับผม9-10ครับผมเจ้าเอร้อยเอ็ดนะครับผมฝั่งนู้นโคราชเจ้าเอร้อยเอ็ดว่าไงครับผมลูกนี้โคราชยกขึ้นมาปักเข้าไป โอ้โห เอาละครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผมสำหรับคู่นี้ครับผมสำหรับเจ้าเอนะครับผมอาจเสิร์ฟมาเจ้าเอ1เจ้าเอครั้งที่2ตีโอ้โห เอาละครับผมเกมเริ่มบีบหัวใจโคราชสู้ๆขอบพระคุณครับ เสิร์ฟไปว่าไงครั้งที่1โคราช2ปักเข้าไป นี่แหละครับหัวโคราช ตัวจริงเสียงจริงนี่นะครับผมพี่หนึ่งครับผมคนตีโคราช ปักเข้าไปยังอยู่เจ้าเอ ลากมา ตียังอยู่โอ้โห ยกขึ้นมา ตียังอยู่ ยกขึ้นมา โอ้โห แม่ พี่อ๋อเสิร์ฟครับผมลูกนี้เสิร์ฟมาทางด้านเจ้าเอครั้งที่1ครับผมครั้งที่2เจ้าเอปักเข้าไป โอ้โห นี่นะครับผม เอร้อยเอ็ดเสิร์ฟโคราชครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองปักเข้าไป นี่แหละครับโอ้โหการตีหัวของทางด้านพี่หนึ่งนี่เลือกเกินครับผมแม่ตีหลอกนะครับผมสำหรับเจ้าเอเนี่ยก็ถือว่าหลงครับผมดอกนี้นี่พี่อ๋อเสิร์ฟครับผมลูกนี้จะไปไหนครับผมเจ้าเอครั้งที่หนึ่งครับผมครั้งที่สองปักเข้าไปโอ้โหเสียครับผมลูกนี้แม่ข้ามหลังเท้ามาเพราะฉะนั้นเหลี่ยมนี้ข้ามได้ตัวเดียวครับผม FC เสียงแอดมินเสียงหล่อมากขอบพระคุณครับผมขอบพระคุณครับผมมันคือเจ้าเอ ส่วนทางด้านหลานยาโมนั่นคือเอ้าโอ้โห อ้อมโอ้โห เอาแล้วครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ เสิร์ฟโคราชเปิดดีครั้งที่สองยกขึ้นมาปักเข้าไปโอ้โห เสิร์ฟมาออกเอาแล้วครับผมตอนนี้โคราชพี่ เสิร์ฟไปพี่เน่งเปิดเอ้าเฮ้ยยังอยู่เอ้าหลังเท้าโย เอาแล้วครับจะตีเสมอหรือไม่เสมอปักเข้าไป โอ้โห เอาแล้วครับ เอาแล้วครับนี่แหละครับ ความมันเกิดแล้วครับผมสำหรับร้อยเอ็ดกับโคราชนะครับนี่แต้ม11เท่าลูกเดียวเกมทั้งคู่ เอาละครับตอนนี้จะไปไหนครับผมอย่ากระพริบตาเด็ดขาดสำหรับเจ้าเอร้อยเอ็ด เกมไม่เกมเสือมาพี่เน่งเปิดเอ้าไปแล้วครับลูกนี้ ยกมา โอ้โห พี่เน่งนี่ตีหัวนี่โอ้โหลูกนี้หลงเวครับผมแม่ลูกนี้เจ้าเอนี่หลงทางกระพริบตาเด็ดขาดเสิร์ฟมาเจ้าเอครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ปักเข้าไป โอ้โห ผมบอกเลยครับคู่นี้ใครจะชนะใครจะแพ้เจ้าเอร้อยเอ็ดเสิร์ฟ โก้หนึ่งยังอยู่ครั้งที่สอง ปักโอ้โหยังอยู่ ปักเข้าไปโอ้โห เจ้าเอร้อยเอ็ดครับผมแม่ลูกนี้ครับผม โอ้โห พี่อ๋อโคราชเสิร์ฟ ยังอยู่ครั้งที่สอง ตียังอยู่ ยกมา ตีโอ้โห นี่แหละครับผมโคราชขึ้นแท่นแล้วครับผมตอนนี้ครับผมแม่ เอาละครับเจ้าเจ้าครับตอนนี้ เสิร์ฟมายังอยู่เจ้าเอร้อยเอ็ด ปักเข้าไปโอ้โห นี่แหละครับผมแม่ เจ้าเอร้อยเอ็ดเสิร์ฟ เอายังอยู่ครับผมโคราชยกขึ้นมา ตี โอ้โห เกมไม่เกมครับลูกนี้เสิร์ฟมาเจ้าเอร้อยเอ็ดครั้งที่หนึ่งครับผมครั้งที่สองตี ยังอยู่โอ้ยังอยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่เอ้าปักเข้าไปยังอยู่โอ้โหเจ้าเอร้อยเอ็ด ตีโอ้โห เกมเอา ตียังอยู่โอ้โห ตีโอ้โหเอายังอยู่ยังอยู่ยังอยู่โอ้ยได้โอ้ย เอาแล้วครับโกงความตายด้วยกันทั้งคู่ลูกนี้เอาแล้วครับ นี่แหละครับผมอย่ากระพริบตาเด็ดขาดครับผมความมันที่สนามบุรีรัมย์ครับผม ครับผมอยู่ใครจะอยู่ใครจะไป ลูกนี้โคราชกลับเข้าสู่เกมปักเข้าไปยังอยู่ เจ้าเอร้อยเอ็ด ตียังอยู่ครับผมลูกนี้จะปิโก้โคราชยกขึ้นมาพี่เน่งตียังอยู่ ยกมา ตียังอยู่ เอาแล้วครับผมตอนนี้ เกมอย่างที่ผมบอกครับผมนักกีฬานะครับผมนักกีฬาทั้งสองฝั่งนะครับผมเข้าสู่เกมการแข่งขัน
เท่า
12-12ครับผม ผมบอกเลยนะครับผมเกมคู่นี้เนี่ยจะชนะหรือแพ้ใครก็ช่างครับผมให้ ผมบอกเลยครับได้เสียงตบมือแน่นอน
เปลี่ยนทรง
เอาละครับ เกมดำเนินการแข่งขันไปต่อโคราชเสิร์ฟมาจะเอครั้งที่หนึ่งเอครั้งที่สอง ตีเอาโอ้ย เอาละครับสงสัยมันเสียทั้งสองข้างจัดไปครับผมถูก12-12ครับผมตอนนี้ จะเกมหรือไม่เกมเกมสูสีคุกกี้เสิร์ฟยังอยู่ ยกมาตี
เปลี่ยนทรง
นี่แหละครับ ห้ามตีเน็ตนะครับผม ใครให้กำลังใจคนนั้นครับผมเสิร์ฟมาเจ้าเอครั้งที่หนึ่งครับผมเอครั้งที่สองตียังอยู่ยังอยู่เกมไม่เกม ตียังอยู่ เจ้าเอตี ตียังอยู่โอ้โห เอาแล้วครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผมคู่นี้ครับผม
2 เท่า
ชอบโคราชให้กำลังใจโคราชครับผมถ้าชอบร้อยเอ็ดให้กำลังใจร้อยเอ็ดครับผมคู่นี้ยกขึ้นมาลูกนี้ว่าไงปักเข้าไปโอ้โห ลูกนี้ยังอยู่ครับผมแม่ทางด้านของเจ้าเอ12-12ครับผมคู่นี้จะไปไหนครับผมลูกนี้ล็อกร้อยครับผมจัดไปครับผม ลูกนี้โคราช เสิร์ฟมาหนึ่งสองตีโอ้โหล้นมาเสีย จัดไปครับผมลูกนี้แม่ ร้อยเอ็ดกับโคราชร้อยเอ็ดเสิร์ฟข้ามหัวไปยังอยู่ครับผมลูกนี้ยกขึ้นมา ตียังอยู่โอ้โห ลูกนี้ ชอบร้อยเอ็ดให้กำลังใจร้อยเอ็ดครับผม ยกขึ้นมาปักเข้าไปโอ้โห ขอบพระคุณครับผม นี่ราชชอบเล่นเชียร์เขาร้อยไอ้เจี๊ยบเอายังอยู่ครับผมลูกนี้ยกขึ้นมา ตียังอยู่โอ้โห
เท่า
ใครชนะจะได้รับเสียงปรบมือแน่นอนให้กำลังใจผู้แพ้ให้กำลัง ยกขึ้นมาตี เสียครับผมลูกนี้
เปลี่ยนทรง
แม่
12 เท่า
12-12ครับผม เพราะฉะนั้นลูกนี้เสือไปเอ้ยยังอยู่ครับผมลูกนี้ยกขึ้นมา โอ้ยเกมไม่เกมเกมไม่เกมโอ้โห
ออก12สำหรับคู่ต่อไปนะครับพี่นกพี่ไม้พบกับ